สวัสดีค่ะ ต่ายก้าโห วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูเส้นทางการไปขอประวัติเครดิต หรือ TU Report เพื่อใช้ยื่นวีซ่าในฮ่องกงกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆเดินทางไปที่ MTR จิมซาจุยนะคะ เดินทางออกประตู A1 เลยค่ะ พอจากออกประตูแล้วเพื่อนๆเดินเลี้ยวขวามือแล้วก็เลียบทางตามต้นไม้ใหญ่ ๆ นี้ตรงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงไปจนสุดทางเลยค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆข้ามทางม้าลายเข้าไปในห้าง Harbour City นี้ได้เลยนะคะอ่ะเปิดประตูเข้าไปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นบันไดเลื่อน เดินขึ้นบันไดเลื่อน 1 ชั้นนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อน 1 ชั้นปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นวิวทะเลสวยแบบนี้เลยเพื่อนๆค่ะนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวามือตามอาฉันสร้างไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นลิฟต์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเพื่อนๆกดลิฟต์ฝั่งซ้าย กดขึ้นไปชั้น 8 นะคะ ปาดเหลานะคะ ปาดเหลา หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะถึง TU Report Center นะคะเราเลี้ยวซ้ายนะคะ มันจะมีออฟฟิศฝั่งซ้ายฝั่งขวา เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายมือ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ให้บริการเพื่อนๆก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาขอ credit report นะคะ แค่นี้เองค่าธรรมเนียม 280 เหรียญนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 90449996 ได้เลยจ้า